ยอมปล่อยกับจุดเมื่อกี้ทิ้งไปเลยฮะมาดักตรงนี้ไว้ก่อนแล้วดูว่าไฮบอมดักเข้ามาแล้วดูว่าอาร์ตีช็อคสวนมาตรงนี้ลูกที่สองเก็บไปสามเลยฮะสวยงามจากทางด้านของฮันน่า
อืม อุ้ยได้นะ ผู้ฮาน่าครับจุดที่ตัวแกยืนอยู่ดีเกินคาดครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เห็นนานนะกาไปที่สไปฮะนั่นว่าหยิบปืนที่เด็ดตรงนี้มาอันนี้เลเตอร์ซัดมาเก็บไปสองนนปุ๊บไปแล้วสามฮะเดี๋ยวก็ตามมาขวามือเหมือนจะมีกิจซัดมาตัวสี่แล้วตัวที่ห้าปาดมาเปลี่ยนเป็นปืนกลแล้วลูดมาครับได้ตัวที่ห้าหลังมาฮะแต่ว่าเพื่อนตามมาซ้อนก่อน
เข้ามารอดักตรงนี้แล้วสเปรย์เข้าไปก่อนครับจังหวะที่ทัชแอบหลบไปฮะแล้วเข้ามาเปิดตรงนี้ทิปเอสยังตัดได้อยู่เดี๋ยวทิปเอสกับทางซอบาทิปเอสถือบายสิบห้าเข้ามารอยิงก่อนหนึ่งคนตรงนี้เราได้หรือเปล่าอีกหนึ่งคนคือทัชทัชวิ่งไปทางด้านขวาครับโจกครับโจกโจกซ้ายโจกขวาเปลี่ยนเป็นไซเปอร์แล้วยิงจ่อจ่อเลยทิปเอสเขาเก็บได้คนเดียวนอนกู้ระเบิดหกวินาทีตรงนี้ดูสโตเมอร์ทันแน่นอนแล้วไปต่อที่สกอร์ห้าต่อสามครับ
โอ้สวยครับ หนีหนี เอมาเพียบเลยแต่ว่าตรงนี้รีมิตลูดไปฮะเก็บได้แล้วดูแนนไปตัดด้านหลังฮะเก็บบูไอเพิ่มเติมมาได้อีกฮะเป็นดีมกับบูไอที่โดนเสียไปฮะแอสซิเนชันตอนนี้ไปสามแล้วยาส้มส่วนขึ้นได้มาหนึ่งเก็บลิมิตไปได้แต่ว่าแนนนะยังลุยต่อตรงนี้แอสซิเนชันเหลือหนึ่งเท่านั้นนะยังไม่จบฮะแล้วแนนคนเดียวจัดให้หมดเก็บไปสี่อะ
ลุงโพฮะจะเข้าไปเหยียบตรงนั้นครับแล้วเป็นนาซีโนโคโค่กลับมาจะได้จุดแต่ไม่ได้พอคัตเตอร์ไซด์ขวางไว้หรือเปล่าครับแบบนี้
ตีริปเปอร์
ตีริปเปอร์เข้าไปปาดกระจุยปาดกระจุยกระจาย
แกฟันไปสามแล้วเมื่อกี้แกฟันอยู่ในวงนะซาซูมิแล้วดูฟันนี่
ไอแอมไอแอมซามูไรไอแอมซามูไรเข้าไปจะยึดจุดได้ครับโอ้โห
โคตรเท่ฮะ
หมุนตัวลักกี้กับนักกีฬาโอลิมปิกพี่บอล
แล้วแล้วโกดังตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์อย่างเดียวแต่จังหวะเดินหันหลังกลับโดนยิงมา
เอ้า
timing bad มาเลื่อนเหลือหนึ่งแล้วต้องรอรอก่อนเออแล้วเขาโดดลงมายัดเลยแล้วโอ้ยหันนิ้วไปสะบัดกลางอากาศฟังก์ชันแล้วกลับไปมูมู
เอ้ย โอ้ เอ้ย
double kill ฮะ
ดูฮันไถเข้ามาแบบนี้แล้วเรียบร้อยสนิกกี้กับโซซิกก็เก็บไปสองแล้วดูว่าเฟกเอามาสองเหมือนกันนะกับไลเซอร์แล้วไลเซอร์แล้วเรา
เฮ้ย เฮ้ย
double kill ทั้งคู่เลย
อู่ตัวอาฮะ
ครับผม
ไลเซอร์กับรีเฟกฮะเก็บคนคนละหนึ่งคนละสองไปทุก win เลยครับแล้วไลเซอร์เดินต่อไลเซอร์เดินต่อยัดมาจังหวะนี้เรียบร้อย
อะไรกัน
double kill มันง่ายขนาดนั้น สี่ศูนย์ นะลูกซองคองโลก
เอาแล้วครับแต่เป็นมุมที่ลีออนนี่ได้เปรียบนะครับว่าบอมเนี่ยวางอยู่ฝั่งนี้
ถามจริงๆ
เอาเราไปลั่นตำแหน่งแล้วด้วยครับแล้วเขาหามุม
อุ้ยปืน
อุ้ยเก็บบอมมากู้ได้คิรับ
กู้ระเบ ด เดินด้วยความที่แบบอยากจะให้ถึงไวที่สุด
ตรงนี้จอร์จสมิธเหลืออยู่คนเดียวอะจะเก็บได้หมดหรือเปล่าระเบิดตรงนี้
อืม
วางเรียบร้อยแล้วด้วยอะ
มาเรียบร้อยแล้วแต่ต้องเข้าไปแก้ไปชาร์จให้ได้ครับสเปรย์เข้ามาก่อนนะนะจ็อบสมิธครับตรงนี้เหลือคนเดียวเท่านั้นครับแล้วยิงเข้าไปตัดไปได้หนึ่งคนเอาแล้วสิคราวนี้
ยัง ใช่ฮะ
เอาแล้วสิคราวนี้
ระเบิดยังไม่ได้วางนะแต่ว่า drop อยู่อะตรงนี้โดนสเปรย์เข้ามาแล้วดูไม่รอดนะจังหวะ
อืม
timing อะเป็นจ็อบสมิธ เอ็ม วี พี ในเกมนี้แล้วคัสได้เก็บสอง
อืมมาบล็อกมาบล็อกนะครับ
ยากครับ แล้วปล่อยเพื่อนเนี่ยเหยียบไว้แล้วดูครับ hard point ต่อไปเขาก็ได้เหยียบต่อเลยครับ
วีเข้าวอชิปครับ
เฮ้ย มาอย่างไวฮะสำหรับชีคฮะ โอ้โห
<laughs> ไม่ต้องเล่นนะผมบอกเลย
ผมบอกมาไวขนาดนี้เนี่ยตั้งตัวไม่ทันนะฮะแล้วดูครับพอยนี่เหยียบยาวๆครับแล้วดูครับ
พีเดเตอร์
พีเตอร์มิสไซก็มาพร้อมกับวีทัลวอร์ชิพแล้วชีคนี่กลับไปแปด kill แล้วฮะวีทัลวอร์ชิพยิงหลังคงหลังคาพังทลายไปหมด
แล้วประเด็นคือไม่มีใครของฝั่งเอสทำลายได้เลยครับ
เก้า kill สิบ kill สิบเอ็ด kill
เหมือนไม่ได้เตรียมมาพี่บูฮะ
สิบเอ็ด kill สำหรับชีคยังไม่หยุดแค่นี้ครบโหลไปแล้วครับพี่อาร์ต
เนี่ยคือพอ Vital Warship ไม่โดนล็อกด้วย อาร์ พี จี หรือ Rocket Launcher ต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ชิลดีฮะ
ก็มาอย่างนี้แหละฮะทั้งหมดสิบสาม kill ฮะสำหรับชีคครับอิ่มๆกันไปครับ
อ๋อ